ค่ะ ส่วนเรื่องของการฝากร้านกับเรานะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยมีร้านเข้าร่วมโครงการ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ร้าน ออกอากาศให้แล้ว สี่ร้อยยี่สิบสอง ร้าน วันนี้ออกให้อีก สอง ร้านนะคะ
ครับ
พาไปทานเนื้อแดดเดียวสูตรญี่ปุ่น
โอ้ของชอบเลยฮะ
นี่คือเป็นเนื้อแดดเดียวสูตรเฉพาะทำจากสันในหมูอนามัยคุณภาพดีนะคะควบคุมทุกขั้นตอนการผลิต สันในหมูเป็นส่วนที่ดีที่สุด นุ่มมากที่สุด ซึ่งข้อดีก็คือไม่มีมันแทรกแต่เนื้อนุ่ม
โอ้โห
มีสองรสให้เลือกนะคะรสซุไมรุมิโซะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อยสี่สิบบาท แล้วก็จะมีสูตรซุไมรุเทริยากิขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อยยี่สิบ บาท
อันนี้หมูแดดเดียวนะ
อ่าหมูแดดเดียว สูตรแรกเนี่ยนะคะจะเป็นรสมิโซะเนื้อหมูหมักกับซอสมิโซะสูตรพิเศษและแอปเปิลนิวซีแลนด์หอมมิโซะหวานผลไม้อย่างเป็นธรรมชาติ
ครับ
สูตรที่สองเนี่ยเป็นรสเทริยากิค่ะเนื้อหมูที่หมักกับซอสสูตรพิเศษหอมเครื่องเทศหวานซอสเทริยากิอย่างเป็นธรรมชาติสองสูตรนี้ค่าส่งเท่ากัน ห้าสิบ บาท ใครสนใจโทร ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า แปด หก แปด หก แปด
อืม
หรือจะเข้าไปที่ Facebook เนื้อแดดเดียวสูตรญี่ปุ่น Zenniku ก็ได้นะคะ
ครับ
นี่ติดต่อไปได้เลย
อ่ะวันนี้ได้ไปหนึ่งร้าน
ค่ะ
เนื้อแดดเดียวสูตรญี่ปุ่นเนื้อหมูนะเป็นเนื้อหมูไม่ใช่เนื้อวัว
อ่าเนื้อหมู ค่ะ
อ่าใครสนใจก็โทรได้เลย
ไปอุดหนุนกันได้
อ่าส่วน